วันนี้แม่บ้านจะพามาทำน้ำยำปลาร้าค่ะ พร้อมสูตรน้ำตาลเคี่ยว ใส่ยำอะไรก็อร่อยแซ่บนัวค่ะ ทำสูตรนี้เก็บไว้จะใส่ส้มตำยำแซ่บก็สะดวกเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำตาลเคี่ยวกันก่อนค่ะ นำหม้อขึ้นตั้งเตา ยังไม่ต้องเปิดไฟนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าว หรือน้ำตาลโตนดค่ะ น้ำปลาดีค่ะ น้ำเปล่าค่ะ นี่ค่ะเป็นน้ำมะขามเปียกที่แม่บ้านทำเก็บไว้ค่ะ เป็นสูตรน้ำมะขามเปียกเข้มข้น เก็บได้นานเป็นปีค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียกของเราลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือป่น เปิดไฟอ่อนค่ะ ค่อยๆคนจนน้ำตาล แล้วก็ส่วนผสมละลายเข้ากันดีค่ะ แม่บ้านแนะนำให้ใช้น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลโตนดนะคะ จะทำให้น้ำตาลเคี่ยวของเราหอมค่ะ คนมาเรื่อยๆจนเดือดค่ะ เดือดสักพักนึงค่ะ นี่ค่ะ เริ่มข้นประมาณนี้ค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวปิดไฟรอเขาเย็นแล้วเขาก็จะข้นขึ้นอีกค่ะ รอจนน้ำตาลเคี่ยวของเราคลายร้อนนะคะ เราก็เก็บใส่ภาชนะใส่ขวด ใส่กล่องเก็บไว้ในตู้เย็นหรือข้างนอกก็ได้ค่ะ ตามสะดวกค่ะ ได้น้ำตาลเคี่ยวหอมๆเข้มข้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำสูตรน้ำยำปลาร้ากันค่ะ น้ำมะขามเปียกแม่บ้านทำสูตรเข้มข้นเก็บได้นานค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าใช้สำเร็จรูปยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ นี่ค่ะ น้ำตาลเคี่ยวที่เราทำเมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ พร้อมน้ำปลาค่ะ ใช้น้ำปลาแท้นะคะ จะได้หอมอร่อย คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ ทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ แม่บ้านจะชิมรสดูอีกครั้งนึงค่ะ อร่อยค่ะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มค่ะ ใส่พริกแห้งลงไปค่ะ พริกแดงจินดา ใส่ได้ตามชอบนะคะ ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดเผ็ดน้อย นี่ค่ะ วันนี้จะทานแซ่บๆหน่อยนะคะ ปกติทานไม่เผ็ด บีบมะนาวลงไปค่ะ มะนาวสดนะคะ สองลูก ใส่เปลือกลงไปด้วยค่ะ คนๆให้เขาเข้ากันดีค่ะ อืม น้ำลายแตกแล้วนะคะ กลิ่นหอมเริ่มมาแล้วค่ะ บีบมะนาวลงไปหอมมะนาวสดมากๆ นี่นะคะ ยำอะไรก็อร่อยค่ะ ใส่เพียงทัพพีสองทัพพี ตามชอบของเราเลยนะคะ ชิมดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะคะ พอดีค่ะ แม่บ้านนำมาทำยำแซลมอนหมูยอค่ะ อืม แค่นี้ก็น้ำลายแตกแล้วนะคะ แค่น้ำยำของเรา ใส่ผักชีใบเลื่อยลงไป ใส่หอมแดงซอยค่ะ กระเทียมซอย มะเขือเทศ แล้วก็ตะไคร้ซอยค่ะ ใส่หมูยอ ใส่แซลมอนลงไปค่ะ อืม กลืนน้ำลายเลยนะคะ ทำไปกลืนน้ำลายไป แซ่บมากๆ มีติดบ้านไว้นะคะ น้ำยำปลาร้า สูตรนี้อร่อยนัวมากๆ เหมือนร้านยำเจ้าดังที่แม่บ้านไปทานนะคะ รสชาติแบบนี้เลยค่ะ ทำกินเองได้ค่ะ ไม่ต้องไปร้านนะคะ มาค่ะ ลองชิมกันดูค่ะ อืม น่ากินสุดๆ นี่ค่ะ ลองไปทำกันดูค่ะ จะยำอะไรก็อร่อย ยำมาม่า ยำขนมจีน ยำวุ้นเส้น ใส่ส้มตำก็ได้เลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ